เฮ้ ดี เฮ้ เฮ้ยชื่อมึงบังกูไอ้เหี้ยให้มันร้อนๆหน่อยดิ อยู่กับอาตมา โอ้ยพันล้าน เดี๋ยววันนี้พวกโยมจะต้องมารับชมความหลอนจากอาตมา ไปกันเถิดโยม The Mimic คนเดียว หลอนๆเลย เสียงดังเกินไอ้เหี้ย เดี๋ยววันนี้ เตรียมตัวหลอน มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า อะจุอะจุอะเจีย พวกโยม มึงดูดิ เริ่มมากูเจอเลย รูปแบบความสยองขวัญ อันดำมืด จาก เฮ้ย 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 ใจเย็น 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 อย่า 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 ไปรอมันออกมาที่แบบ มีหลวงพ่อนะโยม ลองวิ่งไป เลี้ยวมาก่อนเลยอะ เดี๋ยวมันฆ่า เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอีกวะเนี่ย ชิบหาย สวนญี่ปุ่น อะไรไม่รู้ แล้วมันไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราลองไปอีกทางดู ห้องศิลปะทุกคน เอ๊ะ อุ้ย เสียงเพลงในมึงนี่นะ I have her see light to see my feel ดูสิ แปลว่าอะไรพ่อคนไทยอ่านไม่ออก มันไม่ได้น่ากลัวนะ เพราะว่าเราเห็นมันแล้วไง ถ้าเราจะกลัวเรากลัว ว่ามันจะดักเราหรือเปล่า เอาเหี้ยเห็นกูอีกโอ้ยแม่ง ว่าจะรอดูสักหน่อย ไม่รอดูแม่งแล้วรีบไปครับรอบนี้ มาเลยแอบละแอบละได้ละได้ละ เฮ้ย อย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมุ่งเดี๋ยวมุ่ง จังหวะนี้หลวงพ่อจะวิ่งไปครับไปเลยเฮียไปเลย นะประตูก่อนเปิดประตูก่อนครับทุกคนหวังว่าจะไม่มานะไอ้สัตว์ เหมือนจะเป็นห้องประหารนะ มีคันโยกด้วยนะ มีข้อความด้วยกูอ่านไม่ออกไม่ต้องอ่านหรอก ดึงเลย น่าจะไปตรงประตูนะครับตรงชั้น2นะ ไปเลยครับผีไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้โง่ มันไล่เราอยู่นะ ถึงแล้วเข้ามาได้ไหม ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย ไปแล้ว เป็นด่านนะ จะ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  <laughs> ก็โอ้อาจุอาจุจะจะเทลันจัดไลยูยู มึงวิ่งเหมือนเขาเลยมึงพูดเหี้ยอะไร อะไรไม่รู้กูไม่อ่านแล้วไอ้เหี้ยไม่แปล ดิไอ้ เหี้ยอะไรวะ มาไงวะ คือมันแบบโอ้ สะพานนะทุกคน เหมือนจะแบบ มีผีโผล่มาจากหลุมยังไงอย่างนั้น <laughs> คือรู้งี้กูชวนเพื่อนกูมาเล่นด้วยดีกว่านะมันจะได้แบบน่ากลัวน้อยลง เฮ้ยเหี้ย อะไรวะ เหี้ยแม่งโผล่มาเหี้ยหัวใจกูเต้นตุกตักตุกตักเลย เหมือนเป็น มีดเฟนอะเจาะจะอะไรไม่รู้นะ เหมือนจะมีผียังไงอย่างนั้นเลย เดี๋ยวเรารอดูลาดเราก่อนนะทุกคนกูรู้สึกแปลกๆ แม่งมีจริงด้วย รอบนี้เป็นแบบซามูไรนะ เดี๋ยวรีบไปนะ มีหุ่นด้วยนะทุกคนแล้วน่าจะต้องแอบในนี้นะ ผีน่าจะแบบ กลับไปอ่ะประมาณนั้นอ่ะ ไปกันเลยโอ้ยผีขี้กากผีขี้แพ้ไอ้เหี้ยผีง่ายขนาดนี้ทำไมให้ใครเล่นเนี่ยไอ้สัตว์ รอมันกลับมาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปดิครับรอเหี้ยอะไรล่ะ เปิดประตูโผล่มามีมาแค่เนี้ย โอ้อะไรวะกูกากเกิน พออย่างนี้ก็ดูจะมีผีอีกตัวนึงอะไอ้เหี้ย เหมือน อะไรสักอย่างเหมือนเราต้องหากุญแจนะที่มาเปิดไอ้เหี้ยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเรียกดูนะว่าทางไหนปลอดภัยกว่ากันนะฮะทางนี้เป็น ดินนะครับแต่ว่า จะวางด้วย อันนี้ เป็นห้องโถงเนาะซึ่ง ปิดเลยเหี้ยไม่ไปหรอกห้องโถงไอ้เหี้ยผีมันมาแน่นอน นี่ บอกแล้ว กูบอกแล้วเก็บแล้วก็รีบไปครับเราเหี้ยอะไรผีผมมัน คาบไปได้เดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวกูตาย ไปกันครับทุกคน เฮ้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์มาไงวะ ขออะไรซ้ายดี ไปห้องกลางก่อน ห้องกลาง ไปได้ งั้นก็ไปดีเหี้ย ห้องมันแดงเลยใครจะไปกล้าเข้าวะ เปิดประตู เปิดประตูที่อะไรกูมาเก็บผีเสื้อไอ้เหี้ย ไม่เปิดนะ มีคนเขียนอะไรไม่รู้นะผมอ่านไม่ออก <laughs> ลายมือห่าอะไรเหี้ยอ่านยากชิบหาย นะห้องนี้กูไม่เปิดแน่นอนนะไอ้เหี้ย ห้องซ้ายนะครับเป็นห้อง โอ้น่าไปชิบหายเลย แล้วก็ห้องขวาซึ่งแม่งแดงชิบหายเลยมืดด้วย แม่ง โอ้โห ไม่ไปละไปห้องต้นไม้ดีกว่า ห้องต้นไม้จริงด้วยคนรักโลกครับไอ้เหี้ยรักโลกหลายก็เลยต้องรอดนะ ถ้าเรียกห้องนั้นกูว่ากูน่าจะโดนผีไล่ค่ะ <coughs> อยู่ไหนวะเนี่ย เรียมออฟฟอร์กเตน อะไรไม่รู้นะเหมือนอะไรสักอย่างที่ถูกลืมนะ ซึ่งใช้วิญญาณของคุณนำทาง เหรอ ตามผีเฟียใช่ไหมเนี่ย ตามไปครับมาซึ่ง ก็ไม่น่ามีอะไร เฮ้ย ชาวนา พญาภาคแรกกูโยมเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาสวดปีหลัง โหเหมือนต้นซากุระนะทุกคน เฮ้ย โอ้โห ผีหัวชมพูวะด้วย โหตัวอย่างใหญ่เหี้ยเหยียบกูน่าจะตายอ่ะเหี้ย เราตามผีเฟียไปเหมือนเดิมนะกูเบื่อว่ะเหี้ยวิ่งหนีผีมาตั้งนาน เจอผีเฟียละ เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องไปหาที่มันใช้ผีเฟียในการเปิดนะ ซึ่งน่าจะตามทางถนนใหญ่ไปนะทุกคน ศาลเจ้า เจ๊ง แม่แดงจ๋าเลย น่าไปจังเลยครับ กูจะเจอผีเขาวงกตอยู่ไหมเนี่ย ซ้ายขวาไปขวาดีกว่าซ้ายแม่งมืดชิบหายเลยใครจะไปกล้าเข้าไว้สั่นเลยไปเลย เสียงโคตรบิ้วอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอ้เชี่ยโรงเรียนด้วยว่ะ กูเดินมาเจอโรงเรียน แปลกๆแล้ววะ เฮ้ยอันนี้โรงแรมปะเหมือนโรงแรมเลย เข้าไม่ได้นะ อาจะเอเวอร์ติงเฮียอะไรไม่รู้ยาวจังเลยไม่อ่านอะไรอะ มันอ่านว่าอะไรอะทุกคนกูอ่านไม่ออก เฮ้ยเหี้ย แม่งเอ้ยหลอกกู ไหนมึงอะ ตุ๊กตาว่ะ เฮียน่ากลัวจัดโรงพยาบาล เฮียหัวรูดน่ากลัว นั่งรถเข็นก็มาเข้าเปิดประตูดูดิ โอ้โหไม่เข้ากันเฮียมันยืนเฝ้าเลย อันนี้ก็โอ้ ไม่น่าเข้าเลยไอ้เหี้ยกลัวมันขยับอ่ะ ห้องกลางปลอดภัยเสมอครับทุกคนเราโอ้โห กูฮอตขนาดนั้น เลยเหรอทำไมมึงมองหน้ากูเต็มเลยเนี่ยโอ้โห แล้วเราต้องหาอะไรไหมเนี่ย ผีมันจะมาแบบไหนเนี่ยเริ่มหลอนแล้วดิ ตัวเทพฟุตบอล โอ้ขอบคุณที่มาแจ้งเตือนตอนนี้กูโคตรเหงาเลย เขาว่ากันว่าสายโชคดีครับทุกคน เอ้ย เดี๋ยวนะ มันวิ่งผ่านเหรอ ไม่มีนี่ ห้องนี้เปิดได้ไหม ต้องการกุญแจเหรอ แล้วก็ต้องการผีเสื้อ เดี๋ยวกูต้องหาอยู่ไหนอ่ะ เมื่อกี้ มึงเห็นเหมือนกูปะ ฉันต้องหา อะไรสักอย่างแถวนี้ หากุญแจนั่นเองหมายความว่า ห้องนี้มีผีเพราะแม่งวิ่งผ่านกูไปเมื่อกี้กูว่าใช่ไอ้เหี้ยมีเสียงด้วยเนี่ยมันเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ยไปเลยกูไอ้เหี้ย แม่งโผล่มาจำกูเลยไอ้เหี้ย แบบนี้เจอกุญแจมั้ยเนี่ย โอ้เอ้าไอ้เหี้ยเจอง่ายจังวะทางกลับนี่ละมึงไอ้เหี้ยมันจะหากูเจอไหม โอ้รอดไอ้เหี้ยกูยังไม่ตาย <laughs> รอบเดียวเจอเลยโอ้โหโคตรตึง ปวดเลือกแล้วโอ้ย มาดูโอ้ห้องแบบนี้มันแปลกๆนะทุกคน ว่าแปลกๆละได้ยินเสียงเหมือนลมไหมคือไปอย่างเงี้ย ผีจระเข้ชัวร์กูว่าไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ แม่งเอ้ยลุงนี้ชวนไอ้ลิงมาเล่นด้วยไอ้จาเบะเดี๋ยว ผีหลอกไอ้เหี้ยผีตัวยังใหญ่อะเดี๋ยว แบบเลย เหี้ยเอ้ย เอา มันกินทะลุไอ้เหี้ย ก็ไล่ไฟดี ไปขวาครับ ขวาตัน ที่เราต้องหาผีเฟี้ยเว้ยซึ่งกูไม่รู้มันอยู่ไหนอะเราต้องหาให้เจอก่อนอะ ซึ่งโอ้เฮ้ยอ้าวโอ้โหมันดักไอ้เหี้ยเฮ้ย หนีเลยครับ โอ้โหหนีเลยหนีเลย โอ้โหตูดหูตูด แม่งเอ้ยเหี้ยกูเดินไปไหนแล้วเนี่ยเหี้ยกูจะลงไหมเนี่ย ทางนี้ผมเป็นทางที่เราไม่เคยมานะเพราะว่ากูเพิ่งเล่นไอ้เหี้ยกูจะรู้ได้ไง แอบดูก่อนนะโอ้โห ผีตูดใหญ่นะทุกคน เราต้องวิ่งนะตามมันไปนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเอา คุย
ตรงนี้เข้ามาไม่ได้วาย คือถ้าผมเจอหน้ามันไม่ต้องสงสัยนะ เฮ้ย ผมว่าผมต้องรีบไป ผมว่าผมต้องรีบไปผมว่าผมต้องรีบไป ผมว่าผมต้องรีบไป รีบไปก่อนพลังงานกูจะหมดรีบไป รีบไป นั่นเอง แม่งโคตร
กูอัดมาแบบไปเหี้ยอัดโคตรนานอะ กูปวดหลังไอ้เหี้ย มันเป็นบ้านญี่ปุ่นนะครับทุกคน แล้วก็มีตะเกียงให้กูใช้แล้วกูโคตรดีใจเลย นะ เงียบจังวะ มึงอะไรอะมึงไม่สามารถออกจากโลกกูได้ ผีอะไรวะ ผีเจ๊ใหญ่เหรอ ตามวิญญาณ มันจะไกด์ไปหาทางออกอะไรสักอย่างนะ แล้วก็เหมือนเขาบอกว่าอะไรสักอย่างกูอ่านไม่ทันนะ นี่คือผีเฟี้ยเราก็ต้องตามเขาไปนะ อันนี้เปิดได้ว่ะ เยี่ย ของมันเนี่ย ต้องหาผีเฟี้ยในบ้านอย่างเงี้ยเหรอ อ้าว พอลืมวาดตอนฟรีทุ่มไอ้สัตว์ ใช้แมปเพื่อหาผีเฟี้ยวิญญาณ ในสวนนะอ๋อ มีเสียงเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่ข้างหลังด้วยนะทุกคน <laughs> ที่เงียบไม่ใช่เหรอ กู ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ฮะเจอแล้วเฮียเจอเพื่อนสักทีเดินมั่วๆเนี่ยผมจำทางมาได้นะเนี่ยนี่แถมมีผีเฟียให้ด้วยเฮียโคตรปลอดภัยอ่ะแอบก่อนนะเฮ้ยเฮียตกใจหมดเลยโอ้ยไปดูแมปมาแล้วก็เราก็ต้องเดินไปทางนี้ใช่ไหมที่เราถึงจะเจอแบบเจอผีอ่ะอยากเจอผีว่ะมีผีเปล่าได้ยินเสียงวิ่งนะทุกคนหนีเลยดีกว่าไม่อยากเจอกูมีผีเฟี้ยอยู่คือจะไปเก็บใหม่คือที่เห็นผมหลบเข้าบ้านบ่อยๆนี่ไม่ใช่แล้วนะผมกลัวตายมากผมเลยพยายามแอบอยู่ในบ้านเพื่อแบบเวลารอให้ไอ้พวกผีมันเดินตักแตกตักแตกกลับไปก่อนนะกูกลัวมันโหดอ่ะมันอาจจะตัวใหญ่บึกบึนเท่าไอ้ผีตูดเหรียญนั่นก็ได้นะเดี๋ยวแอบในบ้านนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าตรงนี้เท่าที่พอจำได้น่าจะใกล้ทางออกแล้วนะทุกคนผีมันน่าจะเดินมาบ่อยๆเดี๋ยวเรารอดูผีตรงเนี้ยมาช้าจังเอ้าคุณผู้หญิงวิ่งไวจังนะครับผีแม่งโคตรไวไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอเขาออกมานะเพราะว่าเราต้องเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับนะทางซ้ายจะมีทางออกคุณรอกับผมนี่แหละนะอยู่กันเพื่อนๆหน่อยกูพูดมาทางคลิปกูเจ็บคอเนี่ยช้าจังวะเฮ้ยเร็วๆนะดิไอ้เหี้ยกูรีบกูกลัวคลิปยาวเกิน5 นาทีเดี๋ยวกูตัดนานไอ้เหี้ยเสียงใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะรอไปนะไปซะแล้วกูก็วิ่งไปเลยดิครับรออะไรอ่ะโอ้เดี๋ยวอันนี้ส่วนไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ชิบหายแล้วเราต้องรีบไปนะไม่งั้นแบบผีมันจะวิ่งตามเรามาเห็นไหมมันแบบวิ่งเร็วอย่างกับยายสปีดในเกม Night Driver ที่อะไรน่ะโอ้เชี่ยทางออกทางออกอยู่ไหนทางออกทางออกไอ้เหี้ยทางออกไอ้เหี้ยพลังงานก็ไม่ค่อยมีเจอแล้วเฮ้ยเหี้ยผีแม่งกากว่ะโอ้กูยังไม่ตายสักรอบเลยโคตรโหดวาร์ปกูยังจะมีอีกเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยเหี้ยจบแล้วโอ้ย